ยอดดาวน์โหลดมากกว่า 5 ล้านครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่มันก็มาพร้อมกับข่าวลือเรื่องของการล้วงข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึงบัตรเครดิต แล้วมันจะสร้างความเสียหายทางการเงินให้กับผู้ใช้งานจริงหรือไม่ ผมหาคำตอบมาให้แล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยสารสนเทศของ n e c t e c h ช่วยทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว ไม่พบรายงานความเสียหายหรือข้อร้องเรียนทั้งในและต่างประเทศ
จากเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้เจออะไรที่น่าเป็นอันตรายแต่อย่างใดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะครับ ทีนี้ก็จะขอพูดถึงในแง่ว่าการใช้ Application ต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยง ติดเข้ามาอยู่แล้ว อาจจะเป็นความเสี่ยงที่เราไม่รู้เองใช่ไหมหรือว่าบางทีเราเอาโทรศัพท์เราไป jail อย่างพวก iPhone เนี่ยถ้าไป jail ปุ๊บเนี่ยการระบบ Security ที่เขาวางไว้เนี่ยมันก็จะด้อยลงนะครับ
เช่นเดียวกับนักวิชาการของกระทรวง ICT ยืนยันตรงกันว่าก่อนที่ iOS และ Android จะปล่อย Application ออกมาให้ผู้ใช้งานดาวน์โหลด ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยก่อน แต่หากไม่มั่นใจผู้ใช้งานสามารถร้องเรียนกับผู้ให้บริการได้
ตัวนี้เขาจะต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ก่อนที่จะ Verify ให้ ผู้ใช้งานต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้ว่ามีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างไรบ้างนะครับ หรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะละเมิดความปลอดภัย ของผู้ใช้บริการยังไงนะครับ
แม้ผู้เชี่ยวชาญยืนยันตรงกันว่าแอปนี้ปลอดภัย แต่ยังต้องระวังเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เช่นภาพที่แต่งลายเส้นออกมาอาจโป๊เปลือย หรือถูกแชร์ให้เกิดความอับอาย ที่สำคัญไม่ควรบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลทางการเงิน เช่นเลขที่บัญชีธนาคาร เลขที่บัตรเครดิต รหัสผ่าน ATM รหัสบัตรเครดิต ลงใน Smart Phone อย่างเด็ดขาด
วัน